สวัสดีค่ะครูตูนค่ะ
สวัสดีค่ะครูอิฟค่ะ สวัสดีค่ะครูปูค่ะ
พวกเราสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินบ้านค่ายวัดไหวกรอง วันนี้พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์การจัดการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษาค่ะ
จากการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษานี้นะคะ เด็กๆเกิดสมรรถนะสำคัญที่จำเป็น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากกว่าที่ผ่านมานะคะ ซึ่งครูก็เชื่อว่าการที่เด็กๆได้เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ บนแนวทางของการจัดการเรียนการสอน รูปแบบสเต็มศึกษานี้นะคะ จะช่วยผลักดันให้เด็กๆที่โตที่โตขึ้นมาเป็นนวัตกรที่ช่วยสร้าง สังคมในยุคอนาคตนะคะ ให้ก้าวหน้าก้าวไกลต่อไปได้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูพรทิพย์ติตองรำนะคะ หรือคุณครูใบบุญนะคะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่สามนะคะจากคำถามที่ว่านักเรียนได้รับอะไรจากการเรียนในรูปแบบสเต็มศึกษานะคะ ข้อที่หนึ่งเลย นักเรียนจะได้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ พิสูจน์หาคำตอบโดยผ่านการทดลองนะคะ ข้อที่สองนักเรียนจะมีทักษะชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนได้อย่างปลอดภัยนะคะ ข้อที่สามเทคโนโลยี นักเรียนจะใช้เทคโนโลยีออกแบบการทดลองนะคะ เพื่อเสาะแสวงหาคำตอบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกอรนามรักนะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ จากคำถามที่ว่านักเรียนจะได้รับอะไรจากการเรียนในรูปแบบของสเต็มศึกษานะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเลย คือนักเรียนจะได้ทักษะในด้านของความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของวิชาสเต็มเลยค่ะ เด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้เรียนเรื่องของสเต็มศึกษา พวกเขาจะได้รับการเรียนจากการคิดนอกกรอบค่ะ ที่ไม่เหมือนใคร และที่สำคัญเลยพวกเขาเนี่ยยังสามารถนำความคิดนอกกรอบนี้ค่ะ ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ อันดับที่สองเลยค่ะ การสร้างทักษะในการทำงาน ร่วมกับผู้อื่นค่ะ การทำงานเป็นทีมเป็นทักษะสำคัญมากๆในปัจจุบันและก็อนาคตของเราค่ะ เราจึงแนะนำการเรียนรู้ที่ฝึกให้เด็กๆทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้เด็กๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ แล้วก็ ฝึกความเป็นผู้นำในการทำงานเป็นทีมนะคะ สาม ได้ทักษะการสื่อสารค่ะ คื พวกเราเนี่ยเราออกแบบการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมในด้านของพัฒนาการทางด้านทักษะ การเข้าสังคม การสื่อสารนะคะ เช่นการฟังอย่างมีประสิทธิภาพ การเปิดใจยอมรับ แล้วก็รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีพุทธสุขกรครับอ่าหรือเรียกสั้นว่าคุณครูโลนะครับ หรือเด็กๆจะเรียกว่า Teacher Dolphin นะครับ ก็รับหน้าที่นะครับรับผิดชอบในส่วนของรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับ ในการเรียนการสอนในรูปแบบของ สเต็ม ศึกษานะครับ ก็รู้สึกว่าชื่นชอบนะครับในหลักสูตรนะครับ หรือว่าการจัดการเรียนการสอนนี้ เพราะว่าในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้น แล้วก็เด็กๆเนี่ยมีความรู้จากรายวิชาสาขาอื่นมาด้วยนะครับ เนื่องจากเขาได้เรียนกับวิชาวิทยาศาสตร์มา วิชาคณิตศาสตร์มา วิชาภาษาไทยมา เวลาที่เขามาเรียนถึงเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้น เขาก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันจะต้องเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับประเภทนี้ เกี่ยวกับแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งหน่วยที่ห้า ในหน่วยของเปิดปุ๊บติดปั๊บเนี่ย เข้าชั่วโมงมาเนี่ยเด็กก็จะบอกว่าคุณครูครับวันนี้เรียนเกี่ยวกับหลอดไฟหรือเปล่าครับ เกี่ยวกับโคมไฟหรือเปล่าครับ ทำให้ feeling ทำให้การจัดการเรียนการสอนเนี่ยเด็กเหมือนเขาอยากจะเรียนเพิ่มมากขึ้น สามารถที่จะจดจำคำศัพท์เหล่านี้นะครับ ก็ในส่วนของรายวิชาภาษาอังกฤษก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ